หนีให้ทันถ้าไม่อยากกรีดร้อง และนี่คือ RPG-7 เวลาโดนจะเป็นแบบนี้ จัดเต็มตี้ลงใน Warzone จะเป็นยังไง มาดู
เนี่ยนะข้ามี เอ้ยมันไอ้นี่
ดาวดาวดาว
ดาวแล้ว หลังมาหลังมา หลังน็อกหลังน็อก
ยิงมันยิงมันยิงมัน เหลืออีกเหลืออีกเข้าไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า แตกแตกแตกเออ ซ้ายซ้ายซ้าย
ตาย
หลังหลังมาหลังมาคุณแดนห้อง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 
ใส่กรอบก่อน
หลังมาคุณแดน เล็งไว้เล็งไว้เล็งไว้
คนนึง
เออ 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 กระสุนจะหมดแล้วว่ะ มาแล้วมาแล้ว
ข้างบน
ยิง
แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดสวย
ดาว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 
ผมกำลังไปเอาของ
ไปไปไป ยัดแล้วดาวดาวดาวยิงแล้ว
ดาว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 
ตายตายตาย
เบรกเบรกก่อนเบรกก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมันมาเนี่ย ดาวแล้วเนี่ย
ดาว
เออสวย
ตาย
นิ่งไว้นิ่งไว้
นี่นะเพื่อนอีก ตรงตรงลงอ่ะช่วยลงช่วยลงช่วยลงมาแล้วมาแล้ว
เว้ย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 ออกมาออกมา
ก็แตกก็แตกหนึ่งก็แตกหนึ่งยิงหน่อยยิงหน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวเอาเข้าสองเข้าสองเข้าสองที่ของขวัญ
แตกแตกแตกระเบิดไฟแตกระเบิดไฟสวยสวย เออ
ดาวสองดาวสองไม่ไม่ตัวนึงไม่ตัวนึง ผมเซลอยู่ผมเซลอยู่เล่นก่อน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  มาแล้วมาแล้วกิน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 
ดาวดาวดาว
เฮ้ยมา
นี่มึงอ่ะ
เอามันเอามัน
หมดหมดหมด
สวย
เลยแล้วกันกระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว
เก่งเลือดร้อน
เออ มีคน
ให้มัน
ว่าอาร์พีจี
มีคน
ชูเพื่อน
คุณเจ๋งเอ้ยตรงนี้ตรงนี้อย่าอย่าอย่า อาร์พีจีได้อาร์พีจีได้ตรงนี้
ใจเย็น
ดาวต้นเกาะต้นเกาะ
เบรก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 ข้างหน้าข้างหน้า
โอเคโอเคโอเค
ซื้อกล่องกระสุนให้ทีครับข้างหลังอ่ะ
เออแป๊บนึงนะ
นี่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 
เฮ้ย ระวังระวังเฮ้ยนี่นี่ โดนเกาะโดนเกาะ ระวัง mortar ระวัง mortar ระวัง mortar ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ย้ายมานี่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 
ระวัง mortar นะมี mortar
เอ้า
เฮ้ย โดนมาตา
ในกำแพง
ใครชุบไปใครมีชุบไป ผมนี่หว่า
โอเคคุณเจ๋งคุณเจ๋ง
ไปโดดไปโดดไป โดดออกขวาไป
นี่นี่นี่
คุณเจ๋ง ดาวดาว
โดดมานี่
ดาวดาว
หนึ่งดาวคุณเจ๋ง
โดดมานี่
สวยสวยสวย โดนเกาะโดนเกาะตรงนั้น้
โอ ยเหี้ยพวกมึงเนี่ยแม่ง
ดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เฮ้ยโดดไปหาใครแล้วคนนึง
ข้างหลังข้างหลังหลังหลังเข้าหลังเข้า
ซ้ายซ้าย kamnan ซ้ายซ้าย
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
ขวาขวาขวาตรงคุณแจ็คตรงคุณแจ็ค
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างอยู่นี่นี่
เอาล่ะถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ